สวัสดีเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปนะครับ การล้างเหรียญนะครับ เหรียญดำ เหรียญที่เป็นสนิมนะครับ เหรียญที่เป็นขี้เกลือนะครับ เหรียญที่เป็นคราบนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปการล้างให้ดูนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็หาได้ทั่วไปนะครับนี่ครับจะเป็นเหรียญแบบนี้ครับ เหรียญดำ เป็นสนิมนะครับ นี่จะเป็นคราบเขียวๆนะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยครับ ดำๆ โดยเราจะใช้นี่ครับ วิกซอนะครับ หรือว่าใช้เป็ดม่วงก็ได้นะครับ ก็หาได้ง่ายๆทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงมือล้างแบบง่ายๆนะครับ ก็ใส่เหรียญลงไปนะครับ แล้วก็เทน้ำยาเทน้ำยาแค่ให้พอท่วมเหรียญนะครับนะครับ ไม่ต้องใช้มากนะครับ เอาแค่ให้พอท่วมเหรียญนะครับ เสร็จแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ แล้วก็ครบแล้วก็คนนะครับ คนให้น้ำยากับเหรียญทำปฏิกิริยากันนะครับนี่ไม่ต้องเปลืองแรงมากนะครับ แค่แช่น้ำยาไว้เฉยๆนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีครับ เดี๋ยวมาดูสภาพเหรียญกันนะครับนี่ครับ ขาวนะครับ อันนี้แค่แช่น้ำยาแล้วก็คนๆเฉยๆนะครับ ถ้า ถ้าใช้แปรงขัดขัดก็ขาวกว่านี้ครับ ขาวจั๊วะเลยนะครับ ดูครับก็ยังมีคราบดำๆที่ติดฝังแน่นอยู่ แต่ถ้าใช้แปรงขัดนะครับ ขาวทุกเหรียญนะครับ มาดูใกล้ๆเนี่ยครับ ถ้าใช้แปรงขัดหน่อยก็ขอบดำๆตรงขอบ ก็จะหลุดหมดเลยครับ นี่ครับ อันนี้แค่แช่ไว้เฉยๆนะครับ นี้จะเป็นคราบสนิมแล้วก็คราบที่เปื้อนบนเหรียญนะครับดูครับ